สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมในขณะนี้ค่ะดิฉันนัทลักษ์ชัยคีรีผู้สื่อข่าวเอ็ N ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่อาคารรัฐสภานะคะฝั่งสภาผู้แทนราษฎรค่ะซึ่งตอนนี้เป็นการถแถลงข่าวของพรรคเก้าไกลนะคะที่จะมีการยื่นต่อปปชในกรณีในกรณอีอภิปรายไม่ไว้วางขอภัยค่ะอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152นะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามการแถลงข่าวกันเลยค่ะคนวลชนคณะรฐนเข้าใจนี้ได้รับมอบหมายจากคณาพัฐ้าไรคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเป็นตัวแทนนำเพื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมด4ท่านด้วยกันร่วมแถลงข่าวที่ต่อเนื่องจากการอภิปรายทั่วไปในวันที่17และ18กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผมขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมนวลชนนะครับปกติแล้วการภิปรายทั่วไปต่อรัฐบาลนั้น ตามรัฐธรรมนูญได้เขียนไว้ว่ามีเงื่อนไขอยู่สองประการด้วยกันหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องของการซักถามข้อท็จจริงต่างๆว่าสถานการณ์การบริหารราชการที่ผ่านมานั้นเป็นแบบใดประการใดกับ2คือการเสนอแนะต่อสถานการณ์การบริหารราชการแผ่นดินนั้นว่าควรจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไรครับแต่ปรากฏว่าในช่วงสถานการณ์การเตรียมข้อมูลทั้งหมดของการวิจายตลอดสองเดือนที่ผ่านมาพักเก้าใจกลับพบว่า ข้อมูลข้อเท็จจริงพยานหลักฐานหรือสถานการณ์ของการบริหารราชการแผ่นดินนั้นมีพยานหลักฐานมากกว่าเรื่องของการซักถามเรื่องของการเสนอนะครับผ <unnecessary> มยกตัวอย่างเช่นกรณีทั้ง4ประการที่เราจะมีการนําเสนอต่อไปในวันนี้1ก็คือประเด็นเรื่องของสถานการณ์การค้ามนุษย์ซึ่งอสสรังสิมานงได้เปิดประเด็นนี้ที่เกี่ยวเนื่องกับการอพรยพข,ของผู้ริภัยชาวโรฮินยาเราพบว่าสถานการณ์ดังกล่าวนั้นเกี่ยวเนื่องกับกระบวนการค้ามนุษย์ เกี่ยวเนื่องกับข้าราชการหลายหน่วยงานที่อาจจะมีผลประโยชน์ที่เกี่ยวเนื่องจะมาหลายปีและส่งผลกระทบต่อก,การจัดอันดับการค้ามนุษย์ในประเทศไทยส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ของประเทศไทยในเวปีประชาคมระหว่างประเทศซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นภาคก้าไกลจะต้องเดินหน้าในการดำเนินการต่อแน่นอนประเด็นที่2ก็คือเป็นประเด็นเรื่องของโรคอวัวาัตวโรคในสุกรนะครับที่เราพบว่า มีการปกปิดข้อที่จริงนะครับสอบไปในทางที่จะนาไปสู่การเนเมืดต่อพี่น้องประชาชนนําไปสู่สินค้าที่มีราคาแพงสูงมากขึ้นซึ่งกรณีดังกล่าวนั้นการปกปิดข้อที่จริงนั้นมีทั้งประเด็นที่จะนำไปสู่การค้องแค่งที่เรียกว่าการคล้องแค่งแบบปุ่พลัแอคชั่นและประเด็นที่จะตรวจสอบหอน่วยราชการต่างๆว่ากระบวนการปกปิดข้อที่จริงนั้นเอื้อผลประโยชน์ให้กับหน่วยงานใด อีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือการใช้สถานีรถไฟฟ้าสถานีรถไฟกลางบางซื่อซึ่งแต่เดิมนั้นเรามองว่าเป็นประเด็นความขัดแย้งเฉพาะภายในของหน่วยราชการในกรณีการใช้ดังกล่าวในกาพบข้อมูลสอบไปในทางที่เชื่อได้ว่าอาจจะมีการเข้าข่ายเป็นการเพือประโยชน์หรือการทุจริตต่างๆนะครับซึ่งมีสมนุนคดีที่มีการฟ้องอยู่ในศาลเรื่องเหล่านี้ก็จะนําไปสู่การยื่นของกรรมนิการ ที่เกี่ยวข้องในส่หาผู้แทนนักสรและกระบวนการที่ยื่นต่อหน่วยง,งานหรือองค์กรอิสระเช่นพนักงานข้อกันและประาบปรามการกิแห่งชาติเช่นเดียวกันประเด็นสุดท้ายครับที่เป็นประเด็นที่พี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือสถานการณ์น้ามันมรัว่วที่เกิดขึ้นในท้องทะเลท่าตะวันออกทั้งหมดผมพูดใช้คําว่าในท้องทะเลท่าตะวันออกเพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์เขานานี้รุกรามไปมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวข้องกับทั้งบริษัทเอกชนเกี่ยวข้องกับกระทรวงบวงกคมต่างๆที่เกี่ยวข้อง และส่งผลกระทบต่อที่น้องประชาชนในระยะยาวซึ่งไม่มีการเยียวยาต่างเรื่องหลังสุดนั้นภรคก้าวไก่ก็จะดำเนินการในเรื่องการนําที่น้องประชาชนฟ้องหมู่ที่เรียกร้องค่าเสียหายจากหน่วยงานราชการและบริษัทเอกชนที่ปล่อยให้เกิดสถานการณ์น้ํามันรั่วดังกล่าวเช่นเดียวกันทั้งสี่ประการดังกล่าวครับผมจึงใช้คําที่เรียกว่ายุทธการโรยเลือภาคต่อเนื่องเพราะวิทธการโรยเลือครั้งนี้จะนําไปสู่การยื่นต่อหน่วยงานต่างๆซึ่งจะมีรายละเอียดที่เพื่อนสมาชิกเส้นดัเรียน และผมมั่นใจว่ากรณีดังกล่าวนั้นมีคนผิดทั้งหน่วยการราชการที่เกี่ยวข้องทั้งคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวขอ้องตลอดไปจนความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีครับซึ่งเดรายละเอียดต่างๆนั้นเพื่อนสมาชิกที่เหลือจะได้นำเรียนต่อไปครับเป็นพี่น้องสิมันชนนะครับผมปฏิภาสสันติพราดา์สอ,อต่อเขตหนึ่งจงังหวัดพิษณุโลกพาคเก้าไกลนะครับ สืเนื่องจากกรณีการอภิปรายแล้วก็การศึกษาข้อมูลเรื่องของการระบาดของเอฟซีนะครับผมขอสรุปเป็นประเด็นดังนี้นะครับจากกานที่เรามีตอนนี้สามารถที่จะร้องเรียนต่อปปชได้แล้วนะครับว่ามีการประเพืทุจริตนะครับแล้วก็มีการคอร์รัปชั่นแล้วก็การปกปิดข้อมูลที่ทําให้เกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนประเด็นที่2ก็คือว่าเรื่องนี้จะต้องเข้าสูกก่กรรมธิการปปชด้วยอีกทางหนึ่งเพราะว่าตอนนี้นะครับกรรมธิการทีสามันที่ตั้งขึ้นมานั้นพบว่า เราเรียกข้อมูลจากหน่วยราชการยากมากขึ้นเรื่อยๆการปกปิดข้อมูลยังมีต่อไปในขณะที่อีกคำหนึ่งคือข้อมูลจากภาพเอกชนแล้วก็ภาพวิชาการนั้นไหลเข้ามาหาเรามากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรายัางจําเป็นที่จะต้องซักพอ้อนะครับแล้วก็ซักถามในประเด็นอีกหลายประเด็นต่อหน่วยงานราชการซึ่งกรรมการที่สามทาี่ตั้งขึ้นมาอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้แล้วประเด็นที่3ก็คือว่าการปกปิดข้อมูลในระยะเวลาต่อเนื่องสามปีนะครับมีข้าราชการที่เกี่ยวข้องจำนวนมาก องราชการระดับสูงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องนำไปถึงการที่เราจะฟ้องร้องต่อสารอาญากรณีที่เกิดและผู้กระทดไม่ชอบการเรื่องนี้จะมีความรับผิดชอบเกิดขึ้นในหน่วยงานราชการหรือตัวคนรับและสุดท้ายนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการตสดข้อมูลส่งผลต่อซัพยลายเชนทั้งหมดของผู้ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมสุกรณ์เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าความเสียหายนี้ที่มีมูลค่ามากกว่า2แสนล้านตลอด3ปีจะต้องทําให้เกิดผ้าประชาชนที่ได้ผลกระทบจะนําไปสู่การฟ้องหมู่ หรือว่าเป็นคลางตักชั่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าไม่ว่าจะเป็นเขียงหมูไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการอกอราย,ย่อยย,อย่อยไม่ว่าจะเป็นลบขนหมูที่ถูกรีดไถค่าผ่านดา่านทั้งหมดนี้เราจะวรวบรวมภาคเอกชนแล้วก็ฟ้องร้องเรียกหาเรียกค่เกาเย่างไถในกรณีนี้ไหยครับครับก็ประเด็นเรื่องใหญ่นะครับผมยีรับฟังก่อนนะครับเพื่อด้รอ้อซื้เข้าไปครับในกรณีของ สถานีกลางตองซื่อนะครับชึ่อเป็นกรณีที่ผมได้อัปเายไปในน้อ,อง,ง,งที่ผ่านมาถึงกระทรวงคมนาคมแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับที่เป็นเรื่องระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ได้ค้างชำระค่าก่อสร้างกับผู้รับเหมาทุนแล้วก็ขึ้นเรื่องต่อตรัฐมนตรีให้ส่งครมอลเพื่อขอขยายัดงบงบนานเกือบสามปีแล้วแต่ทางรัฐมนตรีท่านสัตยาชยที่ชอบก็ยังไม่ได้นําเรื่องเข้าครมสักที นนำไปสู่การใช้สถานีการบซื้อไปเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนกลางแล้วสุดท้ายก็โดนผู้รับเหมาฟ้องจริงๆ่าเค่าพัน0อล้านบาทซึ่งพอเราดูจากเอกสาครคำฟ้องเนี่ยก็พบว่าทางผู้รับเหมาซึ่งก็คือชินโนไทยและยิงเนี่ยได้ใช้ข้ออ้างหรือว่าใช้เป็นเงื่องขในการเรียกร้องค่าเสียหาย7,200พันอล้านบาทนี่ก็คือการที่นำสถานีการบันข้อไปใช้ประโยชน์เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องของผลกระทบซ้อนแล้วก็ มันมีความเกี่ยวข้องกันระหว่างท่งานอนุทินชันเผบุญกับทางชิโนวไทยก็น่าจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าเราจะนำเรื่องนี้เข้าสูก่กระปวนกเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเราจะมารวมประเนที่ก้าไกลในส่วนของผมที่ได้ออกมาิเรายประเด็นเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์แล้วก็การรีภัยที่บุโคววีนะครับซึ่งเป็นนายตำรวจที่รีภัย ไปที่ประเทศออสเตรเลียนะครับก็ประเด็นหลักของเรื่องนี้ก็จะต้องดําเนินการ่อกไปในโควีดด้วยกันสามประเด็นประเด็นแรกก็คือว่าเราจะทลายในเรื่องของการค้ามนุษย์ได้อย่างไรประเด็นที่2ก็คือนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่เกี่ยวข้องกับการท้ามนุษย์เนี่ยยังมีใครอีกบ้างเราต้องไม่ลืมนะครับว่าจากยัางไ่สูงชะเดามีหน่วยงานที่รับผิดชอบหลายหน่วย ของทัพเรือนะครับภาค3มบริเวณล่งางมีการจับกลุมดําเนินคดีได้แค่1คนเท่านั้นนะครับยังมีทหารเรือจํานวนมากที่ผมเชื่อว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือในประเด็นของเจ้าหน้าที่ตารวจนะครับที่จะต้องทําหน้าที่ในการควบคุมดูแลนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการกระทำที่ผิดกฎหมายเราก็พบว่าตํารวจที่เกี่ยวข้องมีการจับกลุมเนี่ยก็ยังน้อยมาก นี่ยังไม่นับว่าฝ่ายปกครองนะครับที่ผมทราบมาว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายจังหวัดน,นะครับและตัวท่านอนุพงศ์ก็น่าจะรู้ในเรื่องของการช้ามนุษย์เป็นอย่างดีเนี่ยความคืบหน้าตรงนี้ยังไม่มีประเด็นที่3นะครับปัจจัยที่จะนาไปสู่การริภัไพของคุณกวีซึ่งมีตั้งแต่นะครับเหตุในเรื่องของการโยกย้ายตําแหน่งเพื่อให้ไปอยู่ที่3ามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือการบีบบังคับการขัดขวางต่างๆ ตามนี่คงเป็น3ประเด็นที่เราคงต้องทาหน้าที่ต่อไปซึ่งตัวผมตั้งใจนะครับที่จะใช้ที่จะมีการยื่นเรื่องนี้เข้าสู่กรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิพลเมืองปชาชนเพื่อให้กรรมธิการนะครับสามารถแสวงหาข้อเท็จจริงข้อมูลต่างๆนะครับและที่สําคัญไปกว่านั้นก็คือเพื่อให้รัฐบาลได้ตอบคาถามที่ค้างคาตอประชาชนจากวันศุกร์ถึงวันนี้มากกว่า100ชั่วโมง ผมยังไม่ได้รับคําตอบที่ชัดเจนจากรัฐบาลเลยไม่ว่าจะเป็นคําตอบจากท่นานอนุพงศ์นะครับที่ท่านมีแต่สีหน้าที่ไม่สู้ดีนะครับที่เราก็รับรู้กันอยู่หรือการสลังการอธิบายของผมนะครับก็นําไปสู่สาเหตุที่ทําให้คนเอกประวิตย์ท้องเสียนะครับแล้วก็ชี้แจงอย่างไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่ตอบคําถามว่าทําไมท่านถึงได้มีการ ใช้กองกออในการย้ายคุณปวีนซึ่งกําลังทําหน้าที่อย่างแข็งขันมีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับทำให้ตัวเขาเนี่ยหลัดสินใจต้องลาออกจากการเป็นเจ้าหน้าที่ตารวจนะครับดังนั้นเนี่ยอีกหลายคนนะครับรวมถึงคนเอกประยุทธ์นะครับที่จะต้องตอบคําถามกองทัพพือนที่จะต้องตอบคําถามหลายหลายขั้นยังตอบคำถามที่ไม่ชัดเจนเราอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือตั้งคําถามสิ่งที่เราเห็น คือการไม่ตอบอะไรเลยไม่ชี้แจงอะไรเลยแล้วหวังว่าความเงียบจะเป็นสิ่งที่ทําให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำมันูกสกปายไปซึ่งผมในฐานะของตัวแทนจากภรคเห้าไปยืนยันว่าท่านไม่สามารถใช้ความเงียบเพื่อปลุกฝังปัญหาหรือคำถามที่พี่น้องประชาชนเขาตั้งได้ตาอไปนะครับก็คงจะได้พบกันนะครับในกรรมธิการการปฎิทายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่งผมเป็นโ้สถแล้วก็ทันหน้าที่อยู่ในกรรมธิการนั้นนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับอโยน ให้ตรวจสอบการทํางานของายวัาวุฒินะครับในข้อหาต,ต่างๆนะครับตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นข้อหาตามกฎหมายอยางลตรา1 0 7นะครับเรื่องของการรับเบ้น์หรือว่าการเป็นผูหน้าที่โดยมิชอบนะครับหรือว่าในส่วนที่ปล่อยปละเลยให้มีการทั่วไหลของน้ํามันนะครับตรงสู่ทะเลซึ่งมีกระบวนการหลายอย่างครับที่น้องสืบสวนครับที่เมื่อเราสืบคน้นข้อมูลจาก ที่ต่างๆแล้วยกตัวยอย่างเช่นในสมัยข,ของทางกรรมธิการปอพนะครับซึ่งข้อมูลที่ได้จากก,การพิจารณารมควบคลุ่มบุคคลนี่ยแตกต่างจากที่รัฐมนตรีเนี่ยได้รายงานในสภาหลายทางนะครับยกตัวยอย่างเช่นว่าที่เรื่องดนตรีเนี่ยพยายามบอกใตลอดเวลาว่า,ทาเาทสารเคมีทุเรศก่อนรถไปเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ทราบว่ามีปรปิมาณเท่าไหาร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีค,คนเคยเรียกว่ารัฐมนตรีเนี่ยก่อนที่หลายครั้งครับคือว่า ตับอุจจาเทลงไปก่อนอที่ยังไม่รทราบผลิตมาณเท่าไรนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะดูหลักรา,าสเหมือนางที่เป็นสักคู่ผลิตและนํานได้แต่ว่าทางตัวท่านอธิบดีนะครับคอพอเนี่ยก็ได้รายง,งานกับทางกรรมธิการนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าที่ทางรักการเนี่ยจะสร้างนะครับเป็นช่วงเวลาเชา้านะครับประมาณ8ปดเงเช้าแล้วนะครับกว่าที่จะได้อนุมัติการใช้สารนี้ก็เป็นอีกวันนึงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น การเทสารเคมีไปในย่อมเห็นได้อยู่แล้วเป็นเวลาต่างวันนะครับแล้วก็กลัจะไนั้นยังมีการน้มันหลายครั้งไม่ใช่แค่4ลิตรอย่างเดียวยังมี3,000 6ั0 0ลิตรและยังมีอีก9,000ลิตรด้วยในวันถัดมาเพราะฉะนั้นสารเคมีส่วนใหญ่เทไปนี่แหย่อมสามารถเทได้ในเวลาต่างวันจะสามารถที่จะตรวจสอบปริมาณต่างๆได้กับทั้งเรื่องของการปล่อยเรือของผู้กระทำความผิดนะครับของผู้ต้องสงสัยผูกรทำความผิดเนี่ยให้ออกไปจากหน้านน้ำนะครับให้กับเรือเอาไว้ตรวจสอบปริมาณต่างๆ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าอาจจะมีความเสี่ยงนะครับหรือว่ามีนมย์ต่อการกระทําผิดกฎหมายฐานละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งก็ยืนยันครับว่าเป็นส่วนของผมเองครับเป็นจ่าและพนักงานทางด้านไกลนะครับแต่โลกวมโรจน์พญาหลานทั้งหมดนะครับในขั้นนี้นะครับยื่นต่อทีปชเพื่อให้ดำเนินการกับรัฐมนตรีวราุฒิศิลปอาสาออกไปครับท่านดาวพี่น้องเชิงชนมีคำถามอะไรต้อเกิรไหมครับ แต่ว่าผมคิดว่าประเด็นในเรื่องของการเชา้ามโนเรียน,นมันมีความแหวกกมในทางการเมืองสูงมากนะครับเพราะมันมีในเรื่องของการลาออกนะครับมันมีเรื่องของกาครคิดคุณปวีเนี่ยนะครับเรตอนน้องมีวอเราถามว่าถ้าเรามีเป็นสามเสียน,นะครับคนที่เป็นพยาหลังหายได้ดีที่สุดก็คือคุณปวีซึ่งวันนี้อยู่ที่เทศออสเตรเลียนะครับส่วนตัวผมเองนะครับ ผมคิดว่าถ้าเราใช้กรรมธิการการริมายนะครับในการที่จะให้รัฐบาลตอบคำถามให้ได้นะครับก็เกิดอ,อะไรขึ้นเรียกคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับการที่เราจะไปสู่ในส่วนของอบชของไทยนะครับมันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเราคงต้องอาศัยการรวบรวมข้อมูลรวบรวมจากคนต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับซึ่ง ต้องยอมแล้วว่าตั้งแต่มีประเด็นเรื่องของคดีพวกกินที่ไทยนะครับจนถึงเรายังไม่เคยมีกรรมพิการยังไม่เคยมีหน่วยงานไหนนะครับได้เอาในคําให้การของคุณวีนะครับในสิ่งที่เกิดใน,น,นสองคุณวีไปสอบถามแสวงหาข้อมูลเพิ่มเติมเลยถ้าทุกคนได้ดูในสิ่ที่ผมอิปรายนะครับผมมีบคุคคลยอดหลายคนนะครับคนเหล่านี้ยังไม่เคยได้ตอบคำถามใครเลยนั้นเนี่ยเรามีความจําเป็นนะครับที่จะต้องแสวงหาข้อมูลในส่วนนี้ผมจะ

เราจําเป็นที่จะต้องเรียกโมมาดูนะครับซึ่งแน่นอนผหไม่ปฏิเสธครับว่าโอกาสที่จะได้รับความร่วมมือเนี่ยมันน้อยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของรัฐเกี่โดยมากมันต้องมาจากผู้นําก่อนมันต้องมาจากรัฐบาลก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผู้นาเนี่ยเขาเห็นด้วยเขาเอาิงเอาจะนะครับบรรดาผู้ปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าต้องรีบทำต้องทําตามเพราะว่ามันจะเป็นผลงานเนื่องจากว่าสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลอยากจะเห็น แต่พอทารอบนี้นะครับเราไม่ปฏิเสธว่ารัฐบาลไม่ขี้แดงเลยสีหน้าท่าทางของรัฐบาลได้หลายหลายคนไม่มีสีหน้าท่าทางที่ไม่สู้ดีเลยดังนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าโอกาสที่จะได้ความร่วมมือเนี่ยเป็นไปได้น้อยแต่กรรมธิการการากฎห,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 หมายผมเชื่อว่าเรามีกผู้วุฒิสหลายคนมีจากหลักหลาหลายพรรคการเมืองนะครับและผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถร่วมมือร่อวมใจกันได้นะครับแล้วต้องยอมรับว่าประเด็นการเข้ามนุษย์เป็นประเด็นที่ ุกฝ่ายในสังคมเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญและผมคิดว่ามันคนจะเป็นผลงานของทุกพักการเมืองนะครับในการที่จะต้องช่วยกันนะครับทำให้รัฐบาลเนี่ยตอบคาถามแล้วก็รวมถึงบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนที่เกี่ยวข้องก,กับการกขาัดขวางคุณปวีนะครับเกีย่ยวข้องกับการทำให้คุณปวีลาออกไปจนถึงการลี้ภัยเนต้องตอบคำถามหรือให้ข้อมูลกรรมการมธิการไม้ได้เพื่อที่เราจะได้ของข้อมูลนี้นะครับในการดาเนินการต่อไปใน ขั้นตอนอย่างเช่นของปมชเป็นต้นครับขออนุญาตเนียนถามถึงประเด็นกยากระดมทุนประจาตัวคุณเพ็งเพื่อนแล้วก็คุณอาโดนเนี่ยครับผมซึ่งว่าสุดจากการประดมทุนของกลุ่มนัศึษเนี่ยครับผมพบว่าภายในสามชั่วโมงมีคนระดมทุนมากกว่าจุล้าเนี่ยครับประเด็นนี้ทางพรรคก้าวไกลมองปรากฏการณ์ยังไงบ้างผมคิดว่าต้องต้องอาจจะต้องบอกว่าเป็นความเห็นของผมเนาะเพราะเนี่ยพรรคก้าวไกลเราคุยไม่ได้คุยกันนะครับแต่ว่าต้องบอกว่านี่คือความเห็นของรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมมองปรากฏการณ์นี้ว่ามันแสดงให้ <hi> เห็นว่าประชาชนเขาเขาให้ความสําคัญกับสิทธิเสรีภาพนะครับของบรรดาแกนน้าท mm ี hmm ่อยู่ในเรือนจำจริงๆนะครับลองคิดดูว่าหลังจากที่มีข่าวออกมาก็เหมืนประกันตัวไม่หมทุกคนช่วยกันบริจาคและทาการตอบรับการส่งต่อเกิดการแพร่กระจายอย่างเป็นวางนะครับแล้วมันก็แสดงให้ให้เห็นอีกต่อไปว่าถ้าประชาชนช่วยกัน นะครับผมคิดว่าประชาชนเนี่ยเขาสามารถที่จะรับตรงกันอย่างรวดเร็วได้ดังนั้นเนี่ยจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่สแสดงให้เห็นว่าประชาชนเขาใส่ใจในเรื่องสิทธิเสรีภาพแล้วก็คงย้อนกลับไปเป็นคํนาถามต่อรัฐบาลว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยถึงปล่อยให้ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต่อคุณพิ่นปิ้นต่อคุณอานนนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องตั้งคําถามต่อ,อไปนะครับว่าการได้รับประกันตัวนะครับทำไมมันต้องใช้หลักทรัพย์ ว่าขนาดนี้ทําไมแต่ดิบค่านะครับของประชาชนที่เขามาโดนมาตั้งไม่รู้กี่เดือนแล้วอ่ะแล้วก่อนหน้านี้เวลาคุณจับคุณเรียกเขานะครับให้ไปรายงานตัวเก็ไปตลอดเวลามันไม่เป็นเครดิตให้กับตัวเขาเลยแล้เขาจะไม่หยุดมค้าการเป็นว่าเครดิตที่สําคัญที่สุดในการที่จะรับประกันตัวเขาหนีมันไม่มีการเป็นยุ่งแค่เงินนะครับท,ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาไปรายงานตัวทุกครั้เรงเขาไม่เคยหลบดติเขาไม่เคยหก็คงเป็นสิ่งที่ ทำให้เห็นนะครับเป็นการเคลือนให้เห็นว่ากระบวนการทำของเรามันมีปัญหามากขนาดไหนครับแล้วยัางนีถ้าไม่มีคำถาม จากข่าสินบนรัลก็ยืนยันนะครับว่า<ม>อ,ยอยู่ออสเตรเลียสองอรีไพจริงไหมนะครับก็เหมือนเดิมรัฐบาลก็ไม่ได้สัตยิญญเห็ว่าคุณพวินไม่รีไพ,นะ,ไพนะครับคือรู้ดีว่าว่านี่คือการรีพไพแน่นอนแล้วผมยืนยันว่าจากการที่ผมพูดคุยแล้วก็ได้ทํางานเรื่องนี้มากว่าหนึ่งเดือนเนี่ยผมยืนยันว่าคุณพวินเนี่อรีไพจริงจริงนะครับเขาได้สถานะการรีไยแล้วครับ ก็ย <itt ac> ืนยันนะครับว่าการตรวจสอบของเรานะครับเรายินดีน้องประชาชนจะตั้งคำถามต่อการตรวจสอบของเรานะครับแต่เราคงต้องช่วยกันนะครับให้รัฐบาลตอบคำถามสภาด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นกลไกนะครับที่รัฐบาลจะได้ตอบคำถามขอประชาชนการที่รัฐบาลตอบคำถามสภามันเป็นตักลางที่รัฐบาลจะได้ชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วการปฏิเสธแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลดีอะไรเลยมันมีแต่ทำให้ประชาชนถูกใส่ในตัวรัฐบาลมากขึ้นส่วนตัวผมนะครับถ้าพูดถึงการแก้ปัญหาในเรื่องของการซ้ำมนุษย์เนี่ยวันนี้ผมยอมรับตรงๆว่าผมไม่เชื่อมัว่ว่ารัฐบาลนี้จะแก้ได้อย่าง้วและผลทางที่ดีที่สุดในการที่จะแก้ปัญหาการซ้ามนุษย์ก็คงจะต้องหมายถึงว่ารัฐบาลน,นี้ จะต้องพ้นจากการเป็นรัฐบาลนะครับแล้วก็มีรัฐบาลใหม่มีผู้นําใหม่ที่หน้าความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ว่าการทคำนวณจะไม่เป็นตัวคือประมาณนี้นะครถ้า,ม,ถามีถ้ามีคำถามเพิ่มแล้วผมขอบคุณพี่น้อเราดูจนนมากครับผมครับค่ะคุณผู้ชมครับ ก็เป็นการแถลงข่าวของพรรคเก้าไกลนะคะที่วันนี้นะคะก็ในดําเรื่องนะคะประเด็นต่างๆที่ได้อภิปรายทั่วไปนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมาสื่อสารกับประชาชนว่าจะว่าจะดําเนินการอย่างไรต่อไปนะคะซึ่ง4เรื่องนะคะที่ จะนำมาเป็นประเด็นเพื่อยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชเนี่ยมีทั้งหมด3เรื่องด้วยกันนะ3ใน4เรื่องนะคะประกอบไปด้วยนะคะในเรื่องของปมน้ำมันรั่วนะคะที่ทางพาคเก้าไกลได้อภิปรายไว้นะคะ โดยจะยื่นในเรื่องของการละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะคะการปฏิบัติหน้าที่มิชอบนาะในมาตรา157นะคะซึ่งทางพักเก้าไกลเองเนี่ยก็จะยื่นต่อปปชค่ะและในส่วนของการใช้สถานีกลางบางซื่อน,นะคะที่ถูกฟ้องร้องจากผู้รับเหมานะคะ ที่ยังคงค้างค่า,าค่าก่อสร้างไว้ที่ค่าก่อสร้างไว้นะคะโดยใช้สถานีการบานซื้อเนี่ยเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะคะในมูลค่า7,200ล้านบาทนะคะรวมไปถึงนะคะการต้นเหตุนะคะของการ ของหมูแพงนะคะซึ่งการปกปิดนะคะการเกิดอหิวานะคะในสุกรนะคะอหิวาแอาฟริกันในสุกรนะ,ะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทำให้เห็นได้ชัดว่ามีการละเลยนะคะจงใจที่จะปกปิดนะคะจนทำให้ราคาหมูเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะรวมไปถึงนะคะการ ประเด็นของการค้ามนุษย์นะคะที่นายรังสิมันโรมนะ,ะได้อภิปรายไว้ในการประชุมนะคะ,ส,ะสภาผู้แทนราษฎรสัปดาห์ที่ผ่านมาในยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปนะ,ะซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ย ก็จะนําเข้าสู่ชั้นกรรมธิการนะคะการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะซึ่งนายรังสิมันเองก็เป็นหนึ่งในกรรมธิการนะ,ะ<ม>ก็ได้เข้าร่วมนะ,ะได้นําเรื่องนี้นะคะเข้าสู่ที่ประชุมกรรมธิการนะคะ<ม>เพื่อที่จะดําเนินการสืบสวนต่อไปนะคะสอบถามข้อเท็จจริงต่างๆนะคะจากผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องรายละเอียดอ่อนและต้อง ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนจริงๆถึงจะดำเนินการอื่นๆต่อไปนะนอกจากนี้ค่ะการประชุมนอกจากนี้ในวันนี้นะคะที่อาคารรัฐสภาฝั่งสภาผู้แทนร,ราษฎรเนี่ยมีการประชุมสภาผู้แทนร,ราษฎรนะคะในวันนี้นะคะซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะประชุมกัน3วันด้วยกันโดยวันนี้เนี่ยจะมีการพิจารณานะคะเช่นร่าง พรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทําให้บุคคลสูญหายพศนะคะแล้วก็มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินะคะแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะฉบับที่พศซึ่งอันนี้ก็เป็น2ฉบับคร่าวๆะะที่วันนี้จะเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะบริเวณโถงด้านล่างตรงนี้นะคะเป็นบริเวณที่สื่อมวลชนเนี่ยก็จะมาะรวมตัวกันที่ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะ สอบถามนะคะประเด็นต่างๆในสังคมกับบรรดาสสนะคะหรือรัฐมนตรีต่างๆนะคะที่เข้ามาภายในอาคารเพื่อที่จะประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ก็เป็นการถแถลงข่าวของพรรคเก้าไกลนะคะใน4ประเด็นที่จะนำไปดำเนินการต่อหลังจากที่มีการอภิปรายทั่วไปไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซึ่ง หลังจากนี้นะคะทางพักคเก้าไกลรวมไปถึงพักคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆนะคะก็จะมีการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอีกนะคะในประเด็นดังกล่าวและก็ประเด็นอื่นๆที่ได้มีการอภิปรายทั่วไปไปแล้วนะคะจะไปอภิปรายเพิ่มนะคะในการอภิปรายทั่วในปาณขอพัยค่ะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะในการเปิดสมัยประชุมครั้งหน้านะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าทักร่วมฝ่ายค้าเนี่ยจะมีประเด็นอื่นหรือมีประเด็นเดิมแต่เพิ่มเติมเนื้อหานะคะเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนเห็นถึงความผิดพลาดนะคะของการทํางานของนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุจันโอชาและคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงรัฐบาลนะคะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะที่บริเวณอาคาร รัฐสภาค่ะก่อนจะจบกันไปนะคะคุณผู้ชมสามารถกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและอย่าลืมกดซีเฟิร์สนะคะเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารที่สำคัญของสำนักข่าว INN ค่ะดิฉันนัทลักษ์ยคีรีผู้สื่อข่าว INN นะคะขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ